สวัสดีครับ ผมนายประยงจากไร่ตระกูลปีเลี่ยมนะครับ นี่ก็อยู่แปลงหญ้าไนคือเก่านะครับท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ พอดีก็ไปเอาน้ำลงนะครับ หว่านปุ๋ย เอาน้ำลง นะครับผม เพื่อจะให้เจริญงอกงามท่าน ตัดท่อนพันธุ์ให้สมาชิกเกษตรกร ท่านที่สั่งหญ้ามานะครับ นี่ก็ได้เอาน้ำ ปล่อยน้ำใส่นะครับ เพื่อจะให้หญ้า ไนงามได้เร็วนะครับ เอานะครับผมมื้อนี้ ผมก็ จะมาเล่าเรื่องโปรตีน ของหญ้าไนนะครับผม โปรตีนจักมือจักมือมี โปรตีนสูงส่ำใดนะครับ เพื่อจะ ไปตัดให้วัวให้ควายทันเวลานะครับ ว่าจักมือโปรตีนมันจะสูงส่ำใดนะครับ ครับ หญ้าไนสามสิบมือนี่โปรตีนจะอยู่ สิบหกจุดสาม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม สี่สิบห้ามือจะอยู่ สิบห้า จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบมือ โปรตีนจะอยู่ สิบสามจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบวันนะครับ โปรตีนจะอยู่ สิบเอ็ด จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น เกษตรกรท่านจะ ตัดให้วัวให้ควายก็คือ โปรตีนสูง สามสิบมือนะครับโปรตีนจะสูง สำหรับท่านจะตัดให้วัวให้ควายนะครับ เริ่มตัดจากสามสิบมือ ได้เลยนะครับ ยิ่งหลายมือโปรตีนก็ยิ่งต่ำนะครับผม เพราะฉะนั้นผมเลยแนะนำให้ ตัดสามสิบมือ หรือสี่สิบห้ามือนะครับ หลังจากนั้นก็ เอาเป็นท่อนพันธุ์นะครับ หลายมือ หกสิบหรือเก้าสิบวันนี่สมควรจะตัดเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ได้นะครับ แต่ว่าท่อนพันธุ์ก็เริ่มตัด ใส่ได้แต่สามสิบมือไปนะครับ พอดีได้ยินเสียงรถอยู่นี่เพิ่นก็มาปรับ พื้นที่เตรียมแปลงปลูกหญ้าไนล์ ขยายต่อไปนะครับ เพื่อจะ รองรับลูกค้า ให้ได้ ทุกๆคนนะครับ ท่านที่สั่งมานะครับ เอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับผม มื้อหน้าผมจะถ่าย ให้เบิ่งใหม่นะครับ อ่ามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ